เข้าใจผิดแล้วหนังสือต่างหากที่พาเข้ามานิสัยขาวไม่สินิสัยใจร้อนจริงๆเลยใหญ่ด้วย ยังมีหน้ามาแก้ตัวอีกไอ้คนหน้าไม่อาย ลืมบอกเจ้าไปเลยนอกจากเจ้าแล้วไม่มีใครสามารถมองเห็นข้าได้อีกเฮ้ยทำไมเพิ่งบอกตอนนี้เนี่ยเสี่ยวอูจับไปโรคจิตนั่นซะสัตว์สีดาวแมงกะพรุนหลิงเฟิง จะจีเขิดรีบหาที่ซ่อนเร็วพอแล้วจะได้ข้านักเลยโชคดีที่จีเขิดเป็นธาตุไฟไม่งั้นเราคงหนาวตายแน่เลยหากว่าท่านหนาวแล้วก็ ให้ข้าช่วยทำให้ท่านอุ่นได้ไหมคะ ไม่เป็นไรหรอกจะหนีไปไหนเจ้าโรคจิตแค่มองแวบเดียวใจแคบจังนะแต่ถ้าหากว่าท่านอยากดูของข้าข้าจะยอมทำโดยไม่มีข้อแม้เลยมันไม่ใช่เวลาจะมาพูดเรื่องแบบนี้นะโอ้ยหนาวชิบหายท่านราชาช่วยข้าเอาไว้เป็นครั้งที่3แล้วข้าจะตอบแทนท่านยังไงดีล่ะนอกจากเอาตัวเข้าแลกข้าไม่ปล่อยเจ้าไปหรอกลูกบอลน้ำที่แตกออก เจ้ามองเห็นหมดแล้วหรอ ข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละความจริงแล้วข้าเป็นคนตาบอดนะเผื่อเจ้ายังไม่รู้เจ้าโกหกเซียวอูฆ่าเขาเฉิงเหมียวเหมียวธาตุน้ำเหรอ หากรวมเข้ากับการโจมตีของแมงกะพรุนนั่นแล้วก็ เราอาจจะตายได้เลยหยุดนะ พวกเจ้าจะทำอะไรกันจะทำลายโรงฝึกหรือไงกันท่านพ่อคะเจ้านั่นมันโรคจิตต้องฆ่าเขาให้ตายนะคะข้าเห็นหมดแล้วไม่ต้องห่วงพ่อจะจัดการให้เองเจ้ากลับไปห้องเปลี่ยนชุดก่อนเถอะ ลินซิงเจ้ายังมีอะไรจะพูดอีกไหม ถ้าท่านเห็นหมดแล้วงั้นข้าก็ เอ๊ะ เขาเห็นหมดแล้วเหรอแสดงว่าเขายืนดูอยู่บนนั้นตลอดเลยสิถ้าหากว่าเขาใช้เรื่องนี้ข่มขู่ข้าล่ะ